นะครับ ถ้า 20 นาฬิกาเป๊ะ เข็มสั้นมันจะอยู่ตรงเลข 8 ถ้า 20.30 มันจะอยู่ระหว่าง 8 กับ 9 พอดีเลยใช่ไหม แต่นี่มัน 20.42 มันต้องกึ่งกึ่งจะไปทางเลข 9 แล้ว เข็มสั้นนะ 20.42 นะ ต้องอ่ะคร่าวๆก็มาราวๆนี้แล้วนะครับ เข็มสั้นอยู่ราวนี้นะครับ เข็มยาวนะครับ เข็มยาวขอเขียนเข็มยาวก่อนแล้วกัน จะเขียนเข็มสั้นเดี๋ยวอ่ะเข็มยาวนะครับ 42 ครับ เกินตรงนี้มานิดนึง 8 5 40 42ก็ราวๆนี้ โอเคนะ 42ราวๆนี้เนาะ คร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ 20.42 เข็มสั้นก็ราวๆนี้ นะครับเขาให้หามุมที่น้อยที่สุดระหว่างเข็มสองเข็มนี้นะครับ ก็แปลว่าเขาอยากรู้มุมตรงนี้ครับ นี่เขาอยากรู้มุมนี้นะครับ ว่าเท่าไหร่ ทีนี้ หลักที่ครูใช้เกี่ยวกับเรื่องนาฬิกาครูใช้แนวนี้ครับ ครูใช้แนวเลข12เป็นแนวอ้างอิงครับ ครูใช้แนวเลข12เป็นแนวอ้างอิง นะครับ แนวนี้ครับ ครูนับแนว0องศาเริ่มตรงนี้ครับ ดังนั้น มุมรอบจุดเท่ากับ360มันถูกแบ่งเป็น12ช่องใหญ่ใช่ไหมครับ12ช่องใหญ่ นะ หนึ่งรอบเท่ากับ12ช่องใหญ่ เพราะฉะนั้น1ช่องใหญ่ จึงเท่ากับ360องศาหารด้วย12มุมของ1ช่องใหญ่จึงเท่ากับ30องศา เนี่ยอย่างเช่นสมมุตินะ เนี่ยมุมเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ยหนึ่งช่องใหญ่ อันเนี้ย30องศา อ่ะทีนี้มาดูต่อหนึ่งรอบเนี่ย ถ้าแบ่งตามช่องเล็ก คือช่องนาทีครับมันแบ่งได้ทั้งหมด60ช่องใช่ป่ะ หนึ่งรอบ เท่ากับ60ช่องเล็ก เพราะฉะนั้นหนึ่งช่องเล็ก นะหนึ่งช่องเล็กจึงเท่ากับ6องศา หนึ่งช่องเล็กเท่ากับ6องศานะ ดังนั้นนะครับ จากแนวอ้างอิงครับ มาจนถึง42นาที เข็มยาวเดินทางมาเป็นเวลา42นาที แต่ละนาทีมันก็เดินทาง1ช่องเล็กใช่ไหมครับ42นาทีมันก็เดินทาง42ช่องเล็กใช่ป่ะ เนี่ยครับอันนี้จะเป็นมุมเข็มยาวครับ นะ ดังนั้น42นาที นับจากแนว0องศามานะครับมันเท่ากับ42ช่องเล็ก เพราะฉะนั้นมุมของเข็มยาว มุมเข็มยาว จึงเท่ากับ42ช่องเล็กคูณด้วยช่องละ6องศา เท่ากับ252องศาครับ เนี่ยครับ จากนี้ถึงนี้นะครับ252ครับ ทีนี้มาดูมุมเข็มสั้นบ้างนะครับ มุมเข็มสั้น วัดจากแนวอ้างอิงมานะครับ ในทิศทางตามเข็มนาฬิกามานะครับ จะเห็นว่า มัน เดินทางเนี่ย1ช่องใหญ่2ช่องใหญ่3ช่องใหญ่4ช่องใหญ่5ช่องใหญ่6ช่องใหญ่7ช่องใหญ่8ช่องใหญ่ เนี่ยมันต้องเดินทางมา8ช่องใหญ่ แล้วมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นมันยังต้องเดินทางต่อช่วงนี้อีกใช่ป่ะ ถ้าตอน8ช่องใหญ่พอดีเนี่ยมันคือตอน 20.00 งั้นถ้าถึงตอน 20.00 นะตรงนี้คือ8ช่องใหญ่8ช่องใหญ่เนี่ยคือถึงตอน 20.00 แล้วมันยังเดินทางต่อไปอีก42นาที เด็กๆลองนึกดูครับ1ชั่วโมง คือ60นาที นึกตามนะนึกตามนะ1ชั่วโมง เข็มสั้น หมุนไปแค่ไหน1ชั่วโมงหรือ60นาทีอ่ะเข็มสั้นมันหมุนไปแค่ไหนนึกก่อนนึกก่อน1ชั่วโมง เข็มสั้นมันหมุนไปได้แค่ไหน
สั้นหมุนไปได้แค่ไหนหนึ่งช่องครับ
1ช่องใหญ่ ซึ่ง1ช่องใหญ่ก็คือ30องศา1ชั่วโมงหมายถึง60นาที60นาทีเข็มสั้นจะหมุน30องศา เพราะฉะนั้นถ้าแค่1นาทีล่ะ เข็มสั้นจะหมุนไปได้แค่ไหน1ชั่วโมงคือ60นาที เข็มสั้นมันจะหมุนไป30องศา ดังนั้นถ้า1นาทีเข็มสั้นมันจะหมุนไปแค่ไหน ตั้งใจตั้งใจ เร็วเราไม่ได้มีเวลาเรียนเรื่องนาฬิกากันทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็สรุปจากข้อนี้60นาทีมันหมุนไปได้30องศา ถ้าแค่นาทีเดียวล่ะ
คือศูนย์
ถ้าแค่นาทีเดียว มันก็ต้องหารด้วย60ใช่ไหม
ใช่
ก็คือ 0.5 องศานะครับ สรุปนะ นาทีละ 0.5 องศานะสำหรับเข็มสั้นนะ ถ้าสำหรับเข็มยาวนาทีละ6องศา ถ้าสำหรับเข็มสั้นมันนาทีละ 0.5 องศา นาทีละ 0.5 องศาครับ งั้นเราหามุมเข็มสั้นได้แล้วนะครับ เข้าใจที่มาของ 0.5 องศาแล้วนะว่ามายังไง ลดตรงนี้นะ คุณจะลดตรงนี้นะ โอเค เข้าใจที่มานะครับ ดังนั้นเราคิดมุมเข็มสั้น หนึ่งช่องใหญ่คือ30องศา42นาทีคูณนาทีละ 0.5 องศา240บวก21 261องศา ดังนั้นถ้าวัดจากแนวอ้างอิงนะครับ มาถึงตรงนี้จะได้261องศา ดังนั้นตรงมุมสีส้ม มุมสีส้มคือมุมระหว่างเข็ม เพราะฉะนั้นมุมระหว่างเข็ม จะเห็นว่าตอนนี้มุมเข็มยาวมุมเข็มสั้นมันเยอะกว่าใช่ไหม จึงเอามุมเข็มสั้นตั้งลบมุมเข็มยาว แต่ถ้ามุมเข็มยาวมันเยอะกว่าก็มุมเข็มยาวตั้งลบมุมเข็มสั้น โอเค261ลบด้วย252งั้นมุมระหว่างเข็มตอนนี้ก็คือ9องศาครับ